สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวงกลับมาสู่บรรยากาศการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2565 ส้มมะพยากรณ์ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆข้อคิด ทุกๆคำแนะนำที่ทำให้ส้มมะกลับมามีสติแล้วก็กลับมาเป็นคนสวยคนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ก็จะพยายามโฟกัสกับคนที่คอยสนับสนุน คอยส่งเสริมและคอยให้กำลังใจนะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่นางสาวไทย มีอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจ ซึ่งหลายๆคนก็อยากให้เปิดไพ่น้องคนนี้ จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้สำหรับน้องไข่มุกศรณ์ศรฏฐ์นะ MT01 ก็เคยเป็นอดีตรอง Miss Universe Thailand ปี 2016 มาแล้ว แล้วก็ ปีนี้เนี่ยกลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่งนะ จริงๆเนี่ยทุกคนมีโอกาส ทุกคนมีโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสมีกับเราทุกวัน มีอยู่กับเราทุกวัน ดวงครึ่งหนึ่ง ตัวเราครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ต้องมาขออนุญาตน้องไข่มุกกันนะว่า มาดูกันซิไพ่อยากจะบอกอะไรกับการประกวดนางสาวไทยครั้งนี้ แฟนคลับ FC น้องไข่มุกทุกท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ ให้ส้มม้าพยากรณ์เป็นสีสันในการประกวดนางงาม เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่นอกเหนือจากอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลาย แต่เรามาอ่านตามไพ่เพราะต้องยอมรับจริงๆว่าปีนี้ข่าวนางสาวไทยมันก็ค่อนข้างที่จะเงียบอะเราก็ไม่ได้ติดตามอะไรขนาดนั้น แต่ก็อยากจะทำคอนเทนต์แหละ เปิดไพ่ผู้เข้าประกวดนางสาวไทยนะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า น้องไข่มุกศรณ์ศรฏฐ์ไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวขอดูพื้นดวง3ใบก่อนนะ เปิดออกมาใบแรกได้3ดาบ The Empress แล้วก็เด็กถือดาบ ไพ่เด็กถือดาบกับ3ดาบ จริงๆไพ่ดาบไม่ค่อยเป็นไพ่ที่ดีสักเท่าไหร่ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่แห่งความผิดหวัง มันเป็นไพ่แห่งความขัดแย้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาตามพื้นดวงจริงๆอ่ะ ไพ่ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าอาจจะยังไม่ถึงมงนะ เพราะว่าไพ่เด็กดื้อ จริงๆประสบการณ์น้องเนี่ยมี แต่น้องต้องดึงเอาประสบการณ์ที่มีนะออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ หรือไม่แน่ใจว่าบริบทของแต่ละเวทีมันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นน้องต้องเข้าใจบริบทของเวทีนางสาวไทยว่าเขาต้องการผู้หญิงแบบไหน เขาต้องการอะไร เพราะถ้าน้องฝืนดันทุรังเนี่ย บางครั้งอ่ะการเป็นตัวของตัวเองแต่มันไม่ได้ตอบโจทย์บริบทของเวทีบางทีมันก็พูดยาก สิ่งที่อยากจะให้น้องไข่มุกเพิ่มเติม ซึ่งก็เคยแนะนำนางงามที่ประกวดนางสาวไทยไปแล้วหลายคน เพราะมีคนเคยจับได้ไพ่ใบนี้แต่จำไม่ได้ว่าเป็นน้องอะไร ไพ่ The Empress คือผู้หญิงที่มีความ อ่อนหวาน มีความสุภาพ มีความอ่อนโยน เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน แล้วเป็นผู้หญิงที่มีจิตวิญญาณของการเป็นแม่อยู่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ย โปรเจกต์เพื่อสังคมต้องได้ การทำอะไรเพื่อสังคมหรือการอุทิศตน การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ให้มา feel เดียวกับพี่ปุ๋ยรักเด็กอะเราชัดเจนกับโครงการเพื่อรักเด็กอะแต่มันเหมือนตัวน้องไข่มุกเองเนี่ย ยังมีความ ย้อนแย้ง มันอาจจะไม่ใช่ความย้อนแย้งหรอก แต่มันอาจจะเป็นความไม่ตอบโจทย์กับบริบทเวทีนางสาวไทยสักเท่าไหร่ด้วยปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่าง จริง ๆ แล้วไพ่ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่พระราชินีนั่งบัลลังก์สวมมงกุฎถือคทาเนี่ยมีโอกาสจะถึงฝั่งฝัน แต่มันมากับเด็กถือดาบ มันมากับไพ่สามดาบ มันเลยรู้สึกว่าอาจจะมีคอนฟ lict ไหม หรือถ้าไม่ใช่คอนฟ lict อาจจะเป็นความเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ หรือมีความขัดแย้ง หรือมีความย้อนแย้งอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้หนูไปไม่ถึงฝั่งฝัน งั้นเดี๋ยวขอมาดูซิว่าโอกาสที่จะได้เข้ารอบเป็นอย่างไรบ้าง อยากรู้เหมือนกันเนาะว่า โอกาสที่น้องไข่มุกจะได้เข้ารอบมีไหม ขอไพ่3ใบ The World กงล้อแห่งโชคชะตา และ2เหรียญ2เหรียญเนี่ย ถ้าไม่เข้ารอบเป็น2คนแรกก็อาจจะเข้ารอบเป็น2คนสุดท้าย ไพ่ The World เนี่ย โชคดีตรงที่ว่าเมื่อกี้ที่พูดไปในพื้นดวงเนี่ย น้องยังมีเวลาปรับปรุงแก้ไข ไพ่ใบนี้ข้อดีก็คือมีคนให้คำแนะนำที่ดีกับน้อง ไข่มุกหนูต้องปรับปรุงตรงนั้นนะ หนูต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะ ไพ่ใบนี้ขอแค่หนูเปิดใจรับฟังสิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะปรับปรุง พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง และรู้ว่าข้อเสียของหนูคืออะไร คนคนนี้เขารักหนูจริงๆนะ เขาเมตตากับหนูจริงๆนะ เขาอยากให้โอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เนี่ยหนูน้อมรับฟังคำแนะนำของเขา เขาจะช่วยเหลือหนูให้หนูปรับปรุงบุคลิกภาพ ปรับปรุง mindset หรือพัฒนาต่อยอดได้ ไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการเอื้ออาทร ไพ่ที่เกี่ยวกับการให้โอกาส เพราะฉะนั้นหนูพร้อมที่จะปรับปรุงตนเองไหม พร้อมที่จะพัฒนาไหม แล้วในเมื่อมีคนเขาให้โอกาสเขาชี้ทางสว่างแล้ว หนูพร้อมที่จะเปิดใจไหม ถ้าหนูพร้อมที่จะเปิดใจ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการได้รับโอกาส และเป็นไพ่แห่งความสำเร็จ รวมไปถึงการได้รับการเติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย ไพ่ใบนี้คือไพ่ยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นเจอคนละครึ่ง เป็นตัวของตัวเองครึ่งหนึ่ง ปรับปรุงตามคำแนะนำที่เขาคอมเมนต์มาครึ่งหนึ่ง แล้วหนูจะ success และประสบความสำเร็จ ไพ่ค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นไข่มุก ถ้ามีคนเขาแนะนำอะไรที่เป็นประโยชน์กับหนู หนูลองเอามาปรับใช้ดูก็แล้วกัน เจอกันคนละครึ่งทาง แล้วสิ่งที่หวังตั้งใจประสบความสำเร็จ รอบแรกค่อนข้างที่จะราบรื่นและสวยงาม แต่จะตบทะลุบล็อกไปถึง5 คนสุดท้าย แล้วไปถึงฝั่งฝันบนเวทีนางสาวไทยได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตถามไพ่อีก3ใบว่าไข่มุกจะเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆเนี่ย ไพ่ก็ค่อนข้างบอกไปหมดแล้วนะ ถ้าทำตามคำแนะนำทั้งหมดทั้งมวลและปรับปรุงแก้ไขได้ โอกาสที่จะไปยืน 5 คนสุดท้ายแบบเซอร์ไพรส์เหนือความคาดหมาย หรืออาจจะได้รางวัลพิเศษอะไรติดไม้ติดมือมา สิ่งที่ต้องแนะนำเพิ่มเติมก็คือความนิ่ง หนูต้องดูสถานการณ์ให้ออกว่าตอนนี้คู่แข่งแต่ละคนเขามีดีอะไร หยุดนิ่ง เตรียมความพร้อม เตรียมตัว และประเมินสถานการณ์ และอะไรที่เป็นปัญหาหาทางออกให้เจอ โอกาสที่จะไปยืน 5 คนสุดท้ายค่อนข้างที่จะเป็นไปได้สูง เผลอๆถ้ามันมีตำแหน่ง 5 คน รองอันดับ 3 หรือรองอันดับ 4 อย่างน้อยมีอยู่ในมือแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าข้อดีของหนูคือคำพูด หนูจงใช้คำพูดที่น่าเชื่อถือของหนู หรือการตอบคำถามที่ทำให้เขากรรมการเขาคล้อยตามหรือชื่นชมในตัวหนู เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายถึงการได้เงิน ได้งาน ได้รางวัล หรือได้ผลประโยชน์จากการเจรจา ถึงแม้ว่าหนูจะไม่โชนแสง แต่หนูเก็บข้อมูลและหนูเก็บสะสมพลังงานดี หนูมีโอกาสตบทะลุบล็อกไปได้ 5 คนสุดท้าย ถึงแม้ว่าไพ่จะบอกว่ายังไม่มงลง แต่รองอันดับ 4 รองอันดับ 3 ยังมีโอกาส เพราะฉะนั้นใช้คำพูดใช้การเจรจาให้เป็นประโยชน์ ตอนนี้ปรึกษาใครได้บ้าง ขอคำแนะนำใครได้บ้าง การแลกเปลี่ยนทัศนคติ การแลกเปลี่ยนอะไรที่เป็นข้อมูลดีๆที่ทำให้หนูได้ปรับปรุงตัว ถ้าหนูเข้ารอบ 5 คนสุดท้าย พี่มั่นใจว่าหนูตอบคำถามได้ดี แล้วกรรมการเชื่อหนูคล้อยตามหนู แล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหนูตอบคำถามดี แต่ไพ่ยังไม่มงลง ไพ่ยังไม่มงลงไม่เป็นไร รองอันดับ 3 รองอันดับ 4 ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่น่าพอใจ ดังนั้นทำให้เต็มที่เตรียมความพร้อมให้ดี ขอพรองค์พระแม่ลักษมี ชุดราตรีเป็นชุดลูกไม้ก็ได้นะลูก สีขาวสีเหลืองสีเขียวเป็นสีมงคลนะจ๊ะ ขอเป็นกำลังใจให้น้องไข่มุกนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มมะพยากรณ์ด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ